ในป่ามหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยแสงสีรุ้งระยิบระยับ มีไดโนเสาร์ตัวจิ๋วชื่อไดโนอาศัยอยู่ เขามีเกล็ดสีรุ้งที่เปลี่ยนสีตามอารมณ์ เช้าวันหนึ่ง ไดโนเจอลูกอมกลมขำปลิงชื่อโบโบที่พูดได้ และเด้งดึงดึงได้ ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนรัก และออกเดินทางตามหาน้ำพุรุ้ง น้ำพุวิเศษที่ทำให้ใครก็ตาม ร้องเพลงได้ ระหว่างทาง พวกเขาพบผีเสื้อสายไหมแสนสวย นกมะพร้าวร้องเพลงเพราะ และเนินเขามาร์ชเมลโล่ นุ่มนิ่มเหมือนหมอน เมื่อไปถึงยอดเขา พวกเขาเจอน้ำผุรุ้งจริง ๆ ไดโนจิบเบาๆ แล้วทันใดนั้น เสียงของเขาก็กลายเป็นเสียงเพลงสดใส เพลงของไดโนทำให้ดอกไม้เต้น ต้นไม้เปล่งประกาย และทุกคนยิ้มด้วยความสุข